ผมทรงเดชทิพย์ทองนะครับเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรสาขาพุทธศิลปกรรม มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับ หลักสูตรของเรานี่เปิดมาได้ 3 รุ่นแล้วนะครับ 3 รุ่นที่ผ่านมาเนี่ยเราเปิดอยู่ 3 ระดับนะครับ ในปีที่4นะครับก็จะมีการปรับหลักสูตร 1 ก็คือจะเป็นการเรียนออนไลน์ทั้งหมดนะครับ 2 นำผู้ที่มีความรู้ความสามารถเชิงทักษะหรือว่าฝีมือแล้วเนี่ยมาพัฒนาในด้านความคิดหรือว่ากระบวนการสร้างสรรค์เป็นการสอนที่เข้มข้นกว่าเดิมนะครับเข้มข้นกว่าระดับ 2 ที่มีอยู่นะครับมีการคัดเลือกอย่างเข้มข้นนะครับที่จะเลือกคนที่มีทักษะฝีมือแล้วก็ คนที่พร้อมที่จะเรียนจริงๆนะครับเพราะว่าหลักสูตรเราเนี่ยเป็นหลักสูตรระยะสั้นนะครับที่ใช้เวลาแค่ปีเดียวนะครับที่จะเรียนรู้กระบวนการต่างๆนะครับการสร้างสรรค์ศิลปะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วเป็นเรื่องที่ยากมากพอสมควรนะครับแล้วก็ใจนะครับที่มีความมุ่งมั่นจริงๆหลักสูตรที่ปรับใหม่เนี่ยจะมีการเชิญอาจารย์ข้างนอกนะ มาช่วยสอนหรือว่า มาช่วยดูอีกทางหนึ่งนะครับเพื่อจะให้หลักสูตรนี้ สมบูรณ์แบบแล้วก็เข้มข้นมากขึ้นนะครับการประเมินผลงานเนี่ยนอกจากอาจารย์ประจำที่มีอยู่เราก็จะเชิญผู้ทรงคุณวุฒิมาช่วยในการคัดเลือกผลงานนะครับของนักศึกษาของเราที่มีการเรียนการสอนผ่านมาเนี่ยจะคัดเลือกผลงานที่ดีที่สุดนะครับก็ จะมีการนำผลงานเหล่านี้ไปจัดแสดงนะแล้วก็ จำหน่ายนะครับเพื่อเป็นรายได้อีกทางหนึ่งที่จะมาสนับสนุนหลักสูตรของเรานะซึ่งเป็นหลักสูตรที่ไม่ได้เก็บเงินหรือว่าไม่มีค่าเล่าเรียนสำหรับผู้มาเรียนนะครับมีผลสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับงานนักศึกษาเราเป็นที่สนใจนะเป็นที่ยอมรับของนักสะสมแล้วก็ จำหน่ายได้เป็นจำนวนมากนะครับถือว่า เป็นขวัญกำลังใจแล้วก็เป็นการ ได้ทดลองปฏิบัติหรือว่าได้ก้าวเข้าไปสู่ การทำอาชีพศิลปะอย่างแท้จริงของผู้เรียนที่นี่
อยากเข้าใจศิลปะค่ะว่า ในโลกของศิลปะนั้นน่ะมีการทำงานอย่างไรมีแนวคิดอย่างไรแล้วก็มีการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะอย่างไรค่ะซึ่งเราก็สามารถที่จะเข้าใจศิลปะมากขึ้นแล้วก็สามารถสร้างสรรค์ผลงานได้เกินกว่าที่เราคาดหวังไว้มากเลยค่ะขอบคุณอาจารย์ทุกคนนะคะแล้วก็ ผู้เรียนทุกระดับเลยค่ะที่พอได้มาเห็นแล้วก็คือทุกคนทำงานอย่างตั้งใจอาจารย์ก็ตั้งใจสอนนะคะไม่คิดมาก่อนว่าเราจะสามารถเจอแนวทางที่จะไปต่อได้ในอนาคตนี้ค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับจากคอร์สนี้เลยก็คือว่านอกจากว่าเราเนี่ยได้เรียนรู้หลักพื้นฐานแล้วตั้งแต่วาดเส้นหรือการ paint อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือการที่เราได้รับความรู้จากบุคลากรเยอะมากนะคะแล้วก็มีศิลปินที่เป็นศิลปินจริงๆอะค่ะท่านมาให้ความเห็นแล้วก็มาให้ความรู้ดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเราเก็บเกี่ยวความรู้ตรงนี้ได้เยอะแล้วก็เราก็นำมาพัฒนาโดยที่มาตกผลึกอีกทีนึงนะคะพอจบเทอมอะค่ะก็จะมี หัวข้อการสร้างสรรค์ที่ทุกคนจะต้อง ได้รับการมอบหมายให้ทำนะคะโอก็เลยเลือกที่จะทำเกี่ยวกับ ควันธูปที่มีลักษณะเหมือนแบบว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอะค่ะคือเหมือน เวลาเรามองอะค่ะเราจะรู้สึกว่าเขาขึ้นมาเป็นมวลอย่างหนึ่งแต่ว่า พอไปสักพักหนึ่งเขาก็จะหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าเราอะเหมือนกับถนัดกับการใช้ภาษาจีนอยู่แล้วอะค่ะก็เลยใช้ตัวอักษรจีนมาใช้ในการสร้างสรรค์ชิ้นงานนะคะจนเกิดออกมาเป็น2ชิ้นงานซึ่งในส่วนตัวค่ะก็รู้สึกว่าเราก็มาได้ถึงขนาดนี้เพราะว่าได้รับคำแนะนำจากอาจารย์แล้วก็ได้มาตกผลึกแล้วก็ในสังคมของเชียงรายรู้สึกว่าเป็นการอยู่ร่วมกันที่แบบช่วยเหลือกันมากแล้วก็อีกอย่างก็คือมีความสงบด้วยที่เราจะได้ทำชิ้นงานออกมาได้จริงๆ
มีโอกาสได้มาศึกษาพุทธศิลป์หลักสูตรพุทธศิลป์ระดับหนึ่งแผนขอ ส่วนตัวก็ไม่เคยได้ ศึกษาใน ด้านทางศิลปะมาก่อนแต่ก็สนใจในการวาดรูปมาระยะหนึ่งก็เลยมีโอกาสก็เลยมาศึกษาดูได้มาศึกษาที่นี่ก็มีโอกาสได้ฝึกปั้นหลายๆอย่างได้วาดดรออิ่ง ได้ศึกษาได้วาดอะไร ที่เรายังไม่เคยได้ทดลองอะไรแบบนี้ ก็เป็นโอกาสดีมากเพื่อวันหนึ่งก็ อยากจะไปถ่ายทอดในการที่มาเรียนแล้วก็ได้เข้าใจแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากครับ
ก็ตอนแรกเลยนะครับที่ทราบข่าวนะครับว่าท่านวอกับอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยเปิดหลักสูตรพุทธศิลปกรรมแม่ฟ้าหลวงที่เชียงรายนะครับก็มีความตั้งใจอย่างมากครับว่าจะเข้ามาเรียนให้ได้นะครับแล้วก็พอได้เข้ามาเรียนเนี่ยก็ยิ่งดีใจขึ้นไปอีกครับเพราะว่า เรามีโอกาสได้เรียนกับอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิหลากหลายท่านมากๆครับแล้วก็ได้เจอเพื่อนๆพี่ๆที่มีความสามารถจากทั่วประเทศครับมารวมตัวกันมันยิ่งเป็นแรงผลักดันให้เราเนี่ยอยากจะทำงานศิลปะให้ดีขึ้นไปอีกครับ ทีนี้เนี่ยพอเข้ามาเรียนเนี่ยเราก็มีเป้าหมายครับว่า จะต้องพัฒนาผลงาน ให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับตอนแรกเข้ามาเนี่ยก็คิดว่าอยากจะทำงานให้ดีแต่อาจารย์ก็บอกว่าเราจะต้องมีเป้าหมายแล้วก็จะต้อง มีแนวทางเป็นตัวเองแล้วก็เลยเคี่ยวกรรมมาเรื่อยๆครับจน รู้สึกว่า เริ่มเจอแนวทางที่เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นครับแล้วก็จะนำแนวทางเนี่ยไปพัฒนาต่อได้ครับในการทำงานศิลปะต่อๆไปครับผม ครับ
ประสบการณ์ที่เราได้เราก็จะเจออาจารย์เจอศิลปินที่เป็นศิลปินจริงๆแล้วก็เป็นอาจารย์ที่มีคุณวุฒิมีทั้งภูมิความรู้อะไรต่างๆที่มาถ่ายทอดให้เราดังนั้นนอกจากการที่เราจะได้พัฒนาในเรื่องศิลปะครับเราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของการบริหารจัดการการแสดงงานศิลปะซึ่งหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าการที่ทำงานศิลปะเพียงแค่ทำงานออกมาแต่จริงๆเราอาจจะละเลยในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของการจัดนิทรรศการในเรื่องของการที่จะเข้าใจในมุมมองของงานศิลปะเรามากขึ้นดังนั้นการที่เข้ามาเรียนในตรงนี้ครับนอกจากเราจะได้พัฒนางานของเราซึ่งทำให้เราเข้าใจในกระบวนการในทำงานศิลปะตั้งแต่หน้าบ้านหลังบ้านแล้วจนผลิตงานออกมาเป็นชิ้นเป็นอันก็เลยทำให้เราได้ความรู้ ทุกองค์ประกอบและก็ทำงานออกมาได้อย่างมีคุณภาพครับ
ก็ในระดับที่ 3 ก้าวหน้ามากในทางด้านความรู้สึกที่มากกว่าคำว่าสวยมาถ่ายทอดให้เป็นลักษณะเฉพาะบุคคล อันนี้ก็เป็น สิ่งพิเศษที่นักเรียนที่จะมาเรียนพุทธศิลป์จะได้พัฒนาต่อไป จนกระทั่งจบออกไปก็สามารถ รู้ตัวว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรวิเคราะห์ตัวเองพัฒนางานต่อไปได้พิเศษมากสำหรับหลักสูตรนี้ผลงานทุกชิ้นที่ผ่านการ เคี่ยวกรรมแล้วก็พัฒนามาทุกๆชิ้นได้ ไปแสดงงานอย่างเช่นที่ไอคอนสยามเมื่อปีที่แล้วก็ผลงานที่ขายได้ก็เพื่อได้มาสนับสนุนในรุ่นต่อไปให้ได้เรียนในคุณภาพที่ดียิ่งขึ้น หรือเท่าเทียมกันด้วยคณาจารย์ทรงคุณวุฒิทุกๆท่าน
ระยะเวลาในการทำต่อชิ้นนะคะคือ 1 เดือน แล้ว 1 เดือนเนี่ยต้องรวมส่งสเก็ตแล้วก็ทำงานจริงให้เสร็จสมบูรณ์ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นทำให้รู้ว่าระบบการจัดการการเรียนการสอนที่นี่มันค่อนข้างจะเข้มข้น เพราะว่า แสดงถึงศักยภาพของระบบการเรียนการสอนของอาจารย์ที่นี่ด้วยค่ะ งานที่ได้ทำผลงานที่ได้ทำนะคะ จากการตรวจสเก็ตแต่ละครั้งเนี่ยอาจารย์ก็จะมีการ คัดเลือกผลงานที่ดีที่สุดของนักเรียนแต่ละท่านที่เรียนที่นี่นะคะ ได้ไปจัดแสดงนิทรรศการ อย่างครั้งล่าสุดเนี่ยได้ไปแสดงที่ไอคอนสยามค่ะ ซึ่งได้การตอบรับที่อุ่นหนาฝาคั่งมาก เพราะว่ามีทั้งนักสะสมแต่ละคนเนี่ยเขาจะตื่นตาตื่นใจ เพราะว่าผลงานของแต่ละคนมันสุดยอดเฮ้ยมันเด็กนักเรียนทำได้ยังไง รู้สึกว่ามันไม่น่าเชื่อค่ะ ซึ่งดีมากนะคะ มีจัดนิทรรศการให้เด็กนักศึกษา เพราะทำให้ผลงานเนี่ย ไปสู่สายตาแก่ประชาชน แล้วก็ ทั่วโลกอะค่ะ
ก็อยากจะขอเรียนเชิญนะครับผู้ที่มีความสามารถนะครับ ในเชิงศิลปะหรือว่า มีใจพร้อมที่อยากจะพัฒนาตนเองนะครับเข้ามา ศึกษาที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับก็ รับรองว่าที่นี่นะครับ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วว่าจาก ที่เราสอนมา3รุ่นนะครับก็มี นักศึกษาหรือว่าผู้เรียนเนี่ยประสบความสำเร็จได้รับรางวัลนะครับมีการจำหน่ายผลงานได้เป็นที่ยอมรับของนักสะสมหรือมีชื่อเสียงในระดับประเทศเนี่ยเป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับว่าเรามีให้เห็นนะครับจาก ทั้ง3รุ่นที่ผ่านมานะก็อยากจะขอเรียนเชิญนะครับลองเข้ามาศึกษาหรือว่าต้องการพัฒนาตัวเองอยากให้เข้ามาสมัครนะครับแล้วก็ติดตามได้นะครับทางเพจ Buddhist Art MFU นะครับติดตามได้นะครับ ทางเพจนี้ได้เลยนะครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆแจ้งให้ทราบทั้งหมดนะครับ